สวัสดีครับจากสวนลุงหมู ป้าตุ้ย พันธุ์ไม้ครับผมเราอยู่ที่ตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีครับ เดี๋ยวพามาชม นอกเรื่องนิดนึง แต่ก็ไม่นอกกิจกรรมของเรานะครับก็คือเรื่องของการ สร้างปรัม ขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็ วางชุดระบบน้ำนะครับลงไปที่ดินซะนะครับลงไปนะครับก็เดี๋ยว พาชมกันนิดนึงนะครับ ก่อนหน้านี้นี่เราก็ปรับปรุงพื้นที่นะครับเอาหินอะไรมาลงนะเพื่อให้ พื้นที่ของเรานะครับปลอดเชื้อปลอดโรคนะครับแล้วก็สะเด็ดน้ำนะ แล้วก็ขึ้นปลาแรมสูงเลยนี่คุณดูแล้วกันนะแมคโครคันจิตดึงเนี่ยสแลนผมสูงมากขนาดนี้เลยนะครับ ใช้เสาไฟฟ้า เราก็จะมีเสากลางอยู่แค่ต้นเดียวเนี่ยเสาไฟฟ้าเลย6 เมตร นี่นะครับ โล่ง ตอนนี้ก็ กำลังจะเดินท่อน้ำกลับที่เดิมนะครับแต่ก็อาจจะมีปรับเปลี่ยน นิดหน่อยนะครับ จริงๆตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่เดินเลี้ยงไม้ใหญ่นะครับแล้วก็ เราก็ปรับปรุงพื้นที่นิดนึงนะครับแล้วก็ท่อน้ำเนี่ยเป็นชุดเดิมนะครับแต่อาจจะปรับเปลี่ยนนิดนึงขยับขยายนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะเป็นชุดที่ตัดต่อไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับเดี๋ยวเจ้าเราลง ต่อเนี่ยผมก็จะให้ พี่ๆทีมช่างของผมเนี่ยนะครับ ตอกเหล็กเลยแล้วเดี๋ยวยึดกับเหล็กด้วยนะครับเพื่อความแข็งแกร่งอีกครั้งหนึ่ง ก็เมนเดี๋ยวพาดูสระน้ำก่อน ตอนนี้ทีมแมคโครของเรานะครับก็ขุดนี้เป็นช่องทางเดิน ประตูอยู่ด้านริมนะครับประตูอยู่ด้านริมนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นชนแดนทั้งคู่เป็นชนแดนทั้งคู่แต่ระยะของชนแดนเนี่ยนะครับก็จะเท่ากับหัวเหวี่ยงสปริงเกอร์พอดี เดี๋ยวพาดูนิดนึงนะครับดูตั้งแต่ละ น้ำเลย นี่ขุดอยู่ไลฟ์สดไลฟ์สด ไลฟ์สดอยู่ <laughs> เดี๋ยวมา นี่ก็เอาปูนขาวนะครับปูนขาวโรยไว้จริงๆปูนขาวเนี่ยผมไม่ได้มาโรยพื้นนะ ผมจะมาใส่บ่อปลาจริงๆผมจะมาใส่บ่อปลาแต่ก็เอามาใช้ก่อนนะครับเพื่อให้ทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ พูดถึงระบบน้ำตรงนี้มันเดินเสร็จอยู่แล้วแหละมันเสร็จอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นสระอีกสระหนึ่งของเราสระด้านหน้านะครับประตูก็จะมีเรื่องของการเชื่อมเมนกันอยู่แล้วนะครับ เชื่อมเมนกันอยู่แล้วนะ ตัวนี้ก็เป็นตัวถ่ายน้ำนะครับจากคลองมา ปั๊มตรงนี้ นะครับ ผมใช้ WCM Mitsubishi WCM 3แรง 3แรงนะครับ ขยายทางดูด ใส่คางหมูขยายทางดูด ขยายทางดูดใส่ทางหนู ด้วยนะครับ แล้วก็ขยายทางดูดเป็น3นิ้วแล้วก็จริงๆเนี่ยผมอยากขยายเป็น4ด้วยซ้ำ แต่พอดีสายท่อ4มันราคาสูงนะ ก็เลยขยายเป็น3ขยายเป็น3แล้วระเบิดเข้า4นะครับระเบิดเข้า4ก็ แพนี้สร้างเองทีมช่างผมสร้างเองนะครับ ก็จริงๆถ้าจะให้ดีก็ไปเอาไปยิงโฟมนะอันนี้มันไม่ได้ยิงโฟมนะครับก็เป็นถังเปล่าแล้วก็พ่นสีดำเข้าไปนะครับพ่นสีดำเข้าไปเพื่อยืดอายุการใช้งานเครื่องเข้าไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นแพของสวนลุงหมูตุ้ยพันไม้นะครับก็จะมีแพหลายหลายทรงมาก อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทรงนะครับเป็นหลังคาสีทอง สั่งทำมาพิเศษ <laughs> จริงเหลือนะเหลือ นะครับแล้วก็ลอยสายแบบบ้านๆนะอาจจะไม่ได้ใช้แบบ มาตรฐานแบบ พี่เพื่อนสมาชิกของเราใช้กัน นะครับแต่ก็ให้กึ่งๆไว้ นะครับกึ่งๆไว้ก็ระเบิดเข้ามาก็ติด check valve นะครับ check valve นี่อันเก่าแล้วล่ะ check valve แล้วก็ผ่านกรองครับกรองนิดนี่ผมก็เพิ่งมาติดสำหรับแปลงสระนี้ก็เพิ่งมาติดนะครับกับกรอง เป็นกรองดิสของคุณหลุยบริษัท Infinity นะ ก็ดู <laughs> ปกติเนี่ยผมจะใช้กรองดิสของอินเดียผมจะใช้กรองดิสของอินเดียนะครับ แล้วก็พอดีผมไปสั่งบริษัทเดิมบอกของนำเข้ายังไม่ทันเลยยังไม่ได้เลยผมก็เลยโอ้เสียเวลานะผมเป็นคนไม่รอเพราะว่าโปรเจกต์เราจะทำงานให้ รอไม่ได้นะงานเราด่วนตลอดทุกเรื่องนะ <laughs> ผมก็เลยสั่งคุณหลุยมานะครับอันนี้เป็นของเกาหลีเป็นของเกาหลีนะครับ เป็นของเกาหลีผมก็ดันขึ้นมาเลยเปลี่ยนทรงเพราะว่าท่อเราเป็นท่อเดิมมาท่านี้เนาะเราก็เปลี่ยนมุมใหม่นะครับให้มันออกเป็นตัววายเข้าไปซะ วิ่งขึ้นไปอย่างนี้นะครับวิ่งขึ้นไปอย่างนี้ก็ มันจะมีลมก็ไล่อากาศไปซะก็เต็มท่อติดเช็ควาล์วนะครับกันน้ำที่วิ่งผ่านมาเนี่ยตีกลับนะครับป้องกันกรองเรานะ แล้วก็เดินท่อ4 นิ้วนี่ก็ติดอันนี้อันเดิมอันนี้อันเดิม อันนี้อันเดิมนะครับแต่ก็ถือว่าดีใช้ได้นะครับ แล้วก็เดินมา ก็จะมีวายอันนี้ก็จะเป็นรถมังคุดเข่งที่ผมย้ายออกมาคุณเห็นว่ารอบสระนี่เลยนะเป็นมังคุด รุ่นมหึมาของเราชุดนี้ผมยังไม่ได้ขายนะครับผมเลยออกลูกเลยออกลูกเมื่อไหร่ขายวันนั้นไม่ซีเรียสแต่ชุดที่ขายเรามีนะ ชุดที่ขายมีอยู่อีกที่หนึ่ง ก็เปิดประตู4 นิ้วออกมาปู๊อันนี้ก็ลดแล้วก็ออกท่อ2 นิ้ว เพื่อสมาชิกงงเฮ้ยทำไมท่อเล็กจัง เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยนะครับหัว raindrop ตัวเนี้ย ไอ้เป็นหัว raindrop อันเนี้ยมัน300 ลิตรต่อ ชั่วโมงตกนาทีละ5 ลิตร ท่อ2 นิ้วอ่ะจากคำนวณแล้วนะครับ มันสามารถ ให้น้ำถึงเพราะประตูเมนผมมา4 นิ้ว บดเฟี้ยวเลยผมมองงี้ดีกว่า เนี่ยรอบสระเนี่ยเฟี้ยว เลยแบบแรงแบบระเบิดเลย นะครับแล้วก็ อันนี้ก็เป็นชุดเก่าที่ตัววายออกมาที่แขนนะครับเห็นไหม ปกติแปลงนี้เป็นแปลงที่ผมเป็นแปลงสาธิตที่ผมเดินให้เพื่อนสมาชิก มันก็จะเดินลอยทั้งแปลงเลยนะครับแต่ตอนนี้ผมจะเอาลงดินละ ก็เป็นวายขึ้นมาแล้วก็เป็นแขนออกไปแขนออกไปเงี้ยครับ แขนออกไปทุกอย่างก็จะใช้ตัว Y นะแต่ตัว Y พวกนี้มันมีข้อจำหนดนะก็คือมันได้ประมาณสัก5 บาร์แค่นั้นนะ มันไม่มีหนากว่านี้นะไม่มี 8.5 ไม่มีชั้น13นะมีแค่นี้แค่นี้นี่ ก็ Y ขึ้นไปครับทำประตูนะครับแล้วก็ ด้วยความเป็นเมน4นิ้วนะสังเกตว่าเมื่อกี้ผมเป็นประตูออก2นิ้วผมก็ทำ2หัวเลย เข้าด้านซ้ายด้านขวาเลยนะครับเนี่ย นี่ก็เป็นอีกชุดหนึ่งที่เราจะเข้าไปในแปลงนะครับอันนี้จะเป็นเมน4นิ้ว ปึ๊บแล้วก็มุดลงดินไปปกติมันเดินลอยนะ ผมก็มุดลงดินไปแล้วก็เดี๋ยวไปโผล่ตรงนู้นเป็นเมน4นิ้วยืดไปทางนู้นนะครับแล้วก็ทำแขนทางนู้นอีกทีหนึ่ง นะครับ ปกติของเดิมเนี่ยมันประมาณสัก260หัวแปลงเนี่ย260หัว ผมเปิดทีเดียวปั๊ม3แรง เพราะเดินระยะกำหนดไว้ที่2เมตร50 2เมตร50นะครับสำหรับอันเนี้ย มันอ่านน้ำอาจจะไม่เฟี้ยวมากแต่มันถึงแต่ถ้าคุณอยากให้เฟี้ยวเปิดครึ่งเดียวโคตรแรงเลยบอกได้เลย แล้วก็ ตรงนี้ตัว Y ตัวหนึ่ง ก็จะเข้านี้นะมันก็คืออันเดียวกันของวงเนี้ยผมก็เป็นเปิดหัวเปิดท้ายเลยนะครับ เห็นไหมก็ไปเลี้ยงมังคุดได้ ส่วนตัวนี้ไปแปลงเพื่อสมาชิกที่ติดตามเราดูนะครับ อันเนี้ยจะไปหน้าปากซอย ไปรดปลำที่เป็นต้นถอนที่ผมปลูกก่อนหน้านี้ตอนเราไลฟ์เนาะ ตัวเนี้ยผมจะใช้ปั๊ม3แรงเองนะครับวิ่งประมาณ500เมตร500เมตรอ่ะ ปู๊วิ่งไป เนี่ยให้ดู วิ่งไปวิ่งไป เห็นไหมวิ่งวิ่งไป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 ไปแล้วก็ไปนู่นเลย นู่นเลยปากซอยเลยแล้วก็ไปเปิดสปริงเกอร์รดน้ำ เพื่อนสมาชิกบอกว่า กลัวน้ำไม่แรงผมบอกว่าไม่จริง ท่อใหญ่ยิ่งดีพี่ ผมเดินเมน4นิ้วนะครับ อันนี้บอกเพื่อนสมาชิกที่มาคุยกับผมเมื่อวานนะผมก็ให้เขาดูตัวอย่างแล้วล่ะ แต่4นิ้วมันก็จะมีร้อนในเส้นท่อนะมันยังไม่โล่งจริงนะครับมันยังไม่โล่งจริงถ้าอยากให้โล่งก็ความร้อนเป็นศูนย์ศูนย์หน่อยๆก็ใช้6นิ้วเลย ตอนนี้เราก็จะเดินเข้าไปแล้วครับ อันนี้ซอยนิ้วครึ่งนะครับเพราะว่า หัวจ่ายน้ำเรามาคำนวณไว้หมดแล้วนะนี่ มุดเข้าไปครับอันนี้ก็จะติดเอาไว้เผื่อก๊อกด้วยนะ เดินนิดนึงเดินนิดนึง ขุดใกล้เสร็จแล้วนะครับ อัปเดตนิดนึงนะแปลงนี้ก็มาสาขาสำนักงานใหญ่ก็จะเห็นอยู่แล้วล่ะ เป็นปลาลามที่สูงมากนะครับเป็นปลาลามที่สูงมาก เสาไฟอ่ะผมบอกงี้ <laughs> เสาไฟ นี่ทีมช่างผมเขาก็ปรับของเดิมนะ ก็ ของไหนที่ต่อมาเขาเป่าออกแล้วก็ต่อใหม่นะครับเป่าออกแล้วก็ต่อใหม่ ก็เป็นประตูแบบนี้ขึ้นมาเห็นนะมันก็ต้องมุดขึ้นใหม่ จริงๆอาจจะติดแอร์วาลอีกตัวหนึ่งแต่กำลังดูอยู่ว่าจะติดแอร์วาลช่วงไหนดี สังเกตว่าอุดไว้เพราะว่าเผื่อจะต่อไปข้างนอกด้วยนะครับเผื่อจะทำเป็น โดมเลี้ยงดอกไม้อะไรเงี้ยครับก็จะต่อเผื่อไว้นะครับในประตูออกมา อาจจะติดแอร์วาลตรงนี้ตัวหนึ่ง ตรงนู้นตัวหนึ่งครับ นะครับอาจจะติดตรงนี้หรือติดตรงนี้เลยไม่ได้นะครับตอนนี้มันสุดหมดละอาจจะติดแค่2ตัวนี้ แล้วก็ยืดแขนไปนะครับพอ ยืดอยู่แล้วก็เดินซอยเข้าไปฝั่งนี้จะเป็นประตูที่สั้นกว่า หัวจะน้อยกว่านะครับเพราะว่าเราแบ่งตรงกลางไว้ตรงนู้นจะยาวกว่า ให้ดูบรรยากาศนะก็ทุกอย่างผ่านการ คำนวณนะไม่ได้คิดเองนะครับไม่ได้คิดเองเองด้วยนะ เพราะว่าเจ็บมาเยอะเจ็บมาเยอะนะครับเจ็บมาเยอะ มีหลายคนถามว่าลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เราไม่รู้เรื่องเยอะจังครับ เราเดินท่อน้ำบ่อยมากนะครับแล้วก็ สูญเสียเงินเยอะมากนะครับกับการที่เราไม่รู้อะไรเลยนะครับ เราเลยต้องศึกษาเยอะนะครับแล้วก็ การเดินท่อน้ำเป็นเรื่องของการลงทุนนะครับ และลงทุนให้ถูกต้องเนี่ย คุณจ่ายเงินน้อยมากนะ ผมบอกเพื่อนสมาชิกหลายคนทำแปลงทุเรียนแล้วบอกว่า ผมเดินเมน2 นิ้วอีก เมื่อวานผมเล่าเคสเมื่อวานก็ได้มีเพื่อนสมาชิกมาบอกทำแปลงเนี่ยมาปรึกษาผมนะมาคุยกับผมเลยตรงๆนะแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งมาบอกว่า อีกท่านหนึ่งเนี่ยเขามาก่อนหน้านี้แล้วก็ทำมันเป็นระบบเล็กนิดนึง สระน้ำเขาเล็กนิดนึงแล้วเขาทำเป็นเดินเมน2 นิ้วผมบอกว่า สิ่งที่พี่จะทำได้ก็คือพี่ได้แหละแต่พี่ใช้ไฟเยอะนะครับพี่ต้องเปิดนานเพราะแรงฝืดมันเยอะ แล้วก็พอดีมาพอดีอีกท่านเลยเพื่อนสมาชิกของเราอีกท่านหนึ่งที่จะมาจากภาคใต้นะครับ ภาคใต้เขาก่อนหน้านี้สัก ประมาณเกือบเดือนเขาก็มาคุยกับผมเหมือนกันมาหาผมจากสงขลาเลยนะมาหาผมที่แปลงนะครับมาคุยเรื่องน้ำ ผมบอกพี่เปลี่ยนเป็นเมน4 นิ้วเลยเขาทำเมนดั้งเดิมนะครับมา5 ปีแล้ว เขาบอกเขาเปิดน้ำทั้งวันไม่เสร็จเลยอะนะเปิดน้ำทั้งวันไม่เสร็จเลยเพราะมีแปลงใหญ่ผมบอกพี่ขยายท่อเนี่ยชีวิตพี่ก็เปลี่ยนแล้วแล้วก็เปลี่ยนหัวน้ำใหม่ซะนะ หัวน้ำใหม่ซะนะครับตอนนี้ก็พอดีมาพอดีแต่เขายังไม่เปลี่ยนหัวน้ำนะเขาเปลี่ยนเขายังไม่ได้ซื้อกองนะครับยังไม่ได้ซื้อกองดินมาใส่ เขาบอกว่าโอ้โห ชีวิตเปลี่ยนเลยแบบ เปลี่ยนแบบทันแค่เปลี่ยนท่อใหญ่ขึ้นนะ คือชีวิตเปลี่ยนเลยนะการรดน้ำเนี่ยมันโล่งขึ้นนะครับมันให้น้ำเร็วขึ้นเขาบอกว่าเขาลงทุนต้อง200,000นะเพื่อการเปลี่ยนนะครับบอกเพื่อนสมาชิกของเราอีกท่านหนึ่ง ผมก็เลยบอกว่าพี่เดิน ท่อใหญ่ได้เปรียบท่อใหญ่ได้เปรียบไม่ได้เกี่ยวกับปั๊มนะ เวลาซื้อเนี่ย ปั๊มเนี่ยเป็นเรื่องสุดท้ายเลยผมบอกเพื่อนสมาชิกนะว่าคุณอย่าเพิ่งไปเลือกปั๊ม ถ้าคุณมี single phase ก็อย่าเพิ่งไปเลือกปั๊มเดี๋ยวไปเรื่องเดี๋ยวสเปคปั๊มไปเลือกอีกทีหนึ่งแล้วไปเดินท่อให้มันใหญ่ๆไปลงทุนที่ท่อเยอะๆนะครับมันอาจจะแพงแต่มันคุ้ม อย่างแปลงเนี้ยนะครับผมบอกเลยผมเปิดทั้งแปลงเนี่ยผมใช้ปั๊ม3แรง260หัวผมใช้หัว300ลิตร ต่อชั่วโมงมันเท่าตกนาทีละ5ลิตร ผมเดินระยะกะไว้เลยว่าที่2.50 เมตร ถ้าน้ำมันไม่แรงเฟี้ยวมากมันจะถึงกันถูกไหมมันก็ถึงกันที่ระยะ2.50 เมตร เปิดได้หมดครับตัวนี้จริงๆมันเปิดได้อยู่แล้วนะครับผมแค่เอาไปลงดินเปิดทีเดียวทั้งแปลง260หัวกับปั๊ม3แรง แต่ถ้าผมอยากว่าเฟี้ยวอะนะผมเปิดครึ่งเดียวเนี่ยแบบเฟี้ยวแบบฟีดเลยอะนะครับตามนั้นเลย ก็เปิด2ทีจะเปิดเลิกจะเปิดทีเดียวหรือจะเปิด2ทีก็ได้ แต่ใช้หัวเล็กคุณแค่ทุเรียนนะครับมันจะกินน้ำวันละ200ลิตร วันที่เรียกมันยังไม่เอาลูกนะคือ มันจะกินวันละ200ลิตรวัดจากหัวน้ำสปริงเกอร์นะครับไม่ได้ให้บอกเอาถัง200ลิตรไปหยอดนะ วัดจับเวลาเอานะสมมติว่าถ้าผมใช้300ลิตรต่อชั่วโมง ถ้าผมต้องการ200ลิตรผมอาจจะลดแค่40นาทีแต่เพื่อนบางคนใช้400ลิตรต่อชั่วโมง คุณก็ลดน้ำครึ่งชั่วโมง บางคนใช้200ลิตรต่อชั่วโมงหัวสปริงเกอร์จ่ายน้ำคุณก็เปิด1ชั่วโมง แต่มันจะมีข้อแม้คือวันเอาลูกเนี่ยที่เรารู้ๆกันคือวันเอาลูกเนี่ย3เดือนเนี่ยของการ เอาลูกเนี่ยมันจะกินวันละ1,000 ลิตรมันจะกินน้ำเยอะนะครับ เพราะฉะนั้น2หัวเนี่ย300ลิตรสมมติว่าหัวจ่าย300ลิตร2ของหัวเปิดชั่วโมงหนึ่งมันก็ได้600ลิตรเปิดชั่วโมงหน่อยๆมันก็ได้ละ1,000 ลิตรนะครับมันก็จะเป็นแบบนั้นแหละ บางคนก็ใช้หัว 600ลิตรก็มีนะครับหัว100ลิตรก็มีนะครับมันก็เปิดได้ทั้งแปลงเลยแต่มันก็เปิดอาจจะเปิดน้ำสัก2ชั่วโมงในการอะไรเงี้ยมาแล้วแต่การออกแบบของแต่ละสวนนะ นี่ก็เดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวขุดนะครับ นี่กำลังเดินให้ดูบรรยากาศแบบนี้นะ เอาให้เป๊ะนะครับผมบอกพี่เขาว่า แบบว่า มองหน้ามองซ้ายมองขวามองเฉียงนี่ต้องขนาดเลยนะ <laughs> บอกขอโชว์หน่อยแปลงนี้แบบขอสวยหน่อย เดี๋ยวดูทีมช่างผมนะครับ นี่บอกว่าเลยนะว่าเป็นทั้งทีมช่างเป็นทั้งทีมประปาและทีมไฟทีมทำระบบน้ำ แนะนำตัวหน่อยครับ แนะนำตัวหน่อย สวัสดีหน่อยครับสวัสดีกล้องนะ สวัสดีครับนะทำให้ผมทุกอย่างแหละครับท่านเนี่ย <laughs> ทำให้ผมทุกอย่าง ดูนะครับแบบนี้ ก็เดี๋ยวน่าจะ วันสองวันนี้น่าจะเสร็จละ วันสองวันนี้น่าจะเสร็จแล้วสำหรับการเดินน้ำนะครับแล้วก็เดี๋ยวเทสน้ำเพราะว่าระบบน้ำมันพร้อมอยู่แล้วเหลือแค่ ต่อท่อให้มันเสร็จต่อท่อให้มันเสร็จนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มการปรับเปิดพื้นที่เพิ่มอีกนิดนึงแล้วก็ เอาต้นทุเรียนมาวางนะครับต้นทุเรียนมาวางที่เรา เปลี่ยนถุงขยายถุงนะครับ สำหรับแปลงใหม่นี้นะ เดี๋ยวมันจะมีอีกแปลงหนึ่ง น่าจะเป็นปีหน้า อันนั้นอีก15ไร่ครับที่เราจะ ทำต้นพันธุ์ทุเรียนนะแปลงนั้นจะชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย เพราะว่าผมจะต้องเดิน ท่อถ่ายน้ำ วัดคำนวณคร่าวๆนะครับประมาณกิโลครึ่ง ครับเดี๋ยวแปลงนั้นน่ะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดู เพราะว่าผมจะเดินท่อถ่ายน้ำ6นิ้ว เดินท่อถ่ายน้ำ6นิ้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวต้องปรับปรุงพื้นที่ขุดสระน้ำขุดยกใหญ่เลยแปลงนั้นจะเป็นแปลงปิดเลยนะครับสำหรับการเลี้ยงกล้าพันธุ์ แล้วก็เดี๋ยวจะ เลี้ยงโตเนี่ยผมจะย้ายมาขายที่นี่ หรืออาจจะขายให้กับกลุ่มแม่ค้าพ่อค้า ในอนาคตแปลงนั้นจะเป็นแปลงที่ จะสนุกอีกแปลงนึงของการออกแบบระบบน้ำกับปรุงพื้นที่ในการสร้างสวนนะครับและสร้างปรัมพันไม้ ให้ดู สวัสดีครับทุกท่านนะครับคุณพลอยสวัสดีครับผม คุณจิรพัฒน์สวัสดีครับ ดู ปักเหล็กเพื่อผมจะเอาท่อโด่ขึ้นนะ คือบอกเอาแบบว่า แข็งแรงถาวรเลยอะ <laughs> แข็งแรงถาวรเลย แล้วก็เป๊ะด้วยนะครับ คือมันจะมีปัญหาตอนต่อท่อโด่เฉยๆเนี่ยทีมงานผมชอบทำหัก เพราะว่ารถชอบไปเตะไปเตะอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็เลยตอกเหล็กซะเลยนะครับมันจะได้แข็งแกร่งขึ้นนะครับ แบบนี้ วัดระยะนะใช้ไม้วัดอันนี้ที่2 เมตร 50 เซนนะครับ จริงๆเดี๋ยวเราจะมี หมดโปรเจกต์นี้นะครับ ทีมพี่ช่างผมเนี่ยนะเขาจะต้องมีงาน ทำลงแคนตัสอีกนะ <laughs> มีทำแคนตัสอีกนะเดี๋ยวเพื่อนสมาชิกมาจะได้ซื้อแคนมานั่งแบบจิบกาแฟที่นี่สวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ แล้วก็นั่ง ชมแคนตัสนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปในตัวด้วยนะครับ มาดู วัดเป๊ะนะครับนี่ก็จะเป๊ะ นี่ดู อันนั้นก็เป็นพี่วอนะครับเป็นทีมที่ทำงานกับผมมา น่าจะอยู่ผมก็เป็นเกือบปีแล้วบ้าง <laughs> ก็จะเขาแกบด้วยนะครับแล้วก็เป็นทีมที่ จอยงานผมอะจอยงานกับผมนะครับก็ ทำงานทุกวันนะวันนี้ก็มีโปรเจกต์ ขุดท่อวางท่อถมที่นะครับเดี๋ยววันสองวันก็ต้องไปเขาแกบอีกแล้วนะครับไปเขาแกบเขาดินอีกแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ แกบกับดินเนี่ยผมใช้เยอะมากนะครับเราจะต้องเขาแกบเขาดินเยอะมากเพราะเราเปลี่ยนถุงต้นทุเรียนหลายแสนต้นนะครับแล้วก็หรือว่าจะปลูกต้นถอนเนี่ยทีมงานของผมเนี่ยหลายภาคส่วนมากนะครับในการ เร่งมือนะครับเหมือนปลูกต้นถอนเนี่ยทีมงานบอกผมต้องการ เดี๋ยวรอบนี้เราจะปลูกต้นถอน 20,000 ต้นเนี่ยบอกว่า ขอด่วนนะครับทุกคนก็ด่วนให้นะครับ นี้เราก็เร่งนะเดี๋ยวชุดไหนเสร็จมาก็จะมีการเปลี่ยนถุงแล้วก็มาวางตรงนี้นะครับแล้วก็เลี้ยงนะครับเพราะฉะนั้นระบบน้ำเราก็จะต้องวางให้ดีนะครับทำให้ดีเลย แบบนี้ ใครสนใจมังคุดรุ่นนี้นะครับ ผมมีขายอยู่นะที่ไม่ได้วางตรงเนี้ย ต้นละ 3,500 บาทซื้อ3ต้นแถม1ต้นนะ เนี่ยมังคุดรุ่นเนี้ยอายุ8ปีแล้วนะครับสูงไม่ต้องพูดถึงนะ เสา6เมตรคุณดูสูงเท่าไหร่ล่ะ เสา6เมตรก็สูงประมาณสัก5เมตรเพราะมันอยู่ในมืออยู่ในพื้นเมตรนึงเนี่ยคุณดูแล้วกันนี่ เห็นไหมนี่ สูงครับ3เมตรขึ้นอยู่แล้ว3เมตรขึ้นอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ทีมงานผมท่านนั้นก็ใส่ปุ๋ยอยู่นี่ เดี๋ยวไปใส่ปุ๋ยหน้าปากซอย ไปละปู๊ดขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วครับ อันนี้เป็นมือปุ๋ยของผมนะครับเป็นมือปุ๋ยของผม ไปแล้วไปปากซอยแล้วครับไปปากซอยแล้วเราจะมีแปลงที่หนึ่งอยู่ปากซอยนะครับ ที่ผมเดินระบบน้ำไปข้างหน้านะครับ ใส่ปุ๋ยเพิ่ม เค ประมาณนี้ก็ล่องทางเดินสังเกตว่าล่องทาง นี่2.50 เมตรล่องทางเดินก็2.50 เมตรนะครับจะไม่รู้สึกว่าเป็นถนนจะรู้สึกว่าเหมือนเป็นร่องทุเรียนเป็นร่องรดน้ำนะครับ แต่ตรงนี้จะเป็นท่อชนแดนท่อชนแดนหมายความว่า ชนแดนแบบนี้ครับชนแดน จะต่อแบบเป็นชนแดนต่อขึ้นมาเลยก็ได้หรือทำอย่างผมก็ได้นะ มีใครมีคำถามบ้างไม่มีนะไม่มีจบไลฟ์แล้ว ให้ชมบรรยากาศครับเดี๋ยวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นอีกภาคหนึ่งที่เราใช้ในการวาง กล้าพันธุ์ทุเรียนนะครับที่ปรับปรุงพื้นที่ใหม่ สร้างสแลนด้วยเสาไฟฟ้านะครับสูงเลยสูงเลยนะครับแล้วก็ ขึงด้วยสลิงทั้งหมดนะครับ เกรดมาตรฐานการไฟฟ้าเลยผมบอกอย่างนี้ดีกว่า ก็ปักกายต้นละ3ตัวอย่างเงี้ยนะครับผมก็บอกว่าสกายต้นละ3ตัวเลยนะครับเนี่ยสกายปักกายลงไปอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ขึงสลิงเป็น โยงใยเลย โยงใยเลยนะครับ เสร็จขึงเสร็จปุ๊บทีม ที่ดิวกับผมก็ที่รู้จักกันเขาก็จะมาขึ้นสแลนให้นะครับตอนนี้เขาก็ขึ้นตรงอื่นอยู่ซ้อมตรงอื่นอยู่นะครับตรงนี้ขึ้นเสร็จละ ก็สวยงามนะครับ ตอนขึ้นเสร็จสักพักหนึ่งก็เรียก ทีมขึ้นเสามาดึงสแลนเพิ่มอีกนิดนึงนะครับตอนนี้ก็ตึงขึ้นแล้วนะครับก็ถือว่า โอเคคือเรียกว่ารถ6ล้อเข้าแล้ว ก็ดูแมคโครแล้วกันเนาะคุณดูแมคโครแล้วกันกับรถเก๋งแล้วกันเนี่ยสูงขนาดนี้เลย ทำงานง่ายครับโล่งดีนะครับแล้วก็อากาศจะปลอดโปร่งนะครับเพราะฉะนั้นต้นพันธุ์ที่อยู่แปลงนี้เรียกว่า จะ พรีเมียมมากขึ้นนะครับหมายความว่ามันจะอยู่ในระบบนิเวศที่ เราสร้างขึ้นมาอย่างดีนะครับ จะปลอดโรคได้อากาศเต็มที่นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวเสร็จแล้วอัปเดตกันอีกทีหนึ่งเราลุงโอ้ป้าตุ้ยพันไม้ครับนะเดี๋ยวไปคุยกับพี่แมคโครนิดนึง พี่วอเป็นคนขับแมคโครที่ทำงานกับผม เป็นปีแล้วนะ <laughs> เป็นปีแล้วนะครับก็ ขับแมคโครมาตั้งแต่อายุ12โอ้โหเรียกว่าชั่วโมงบินนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะ นี่ดูเราดูเขาจ้วงดูเขาจ้วงดูเขาจ้วง นี่ ดูงานแมคโครนะ ก็บอกว่าวันนี้นอกเรื่องทุเรียนนะแต่ไม่ได้งอกกิจกรรมของสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะเพราะว่าผมบอกแล้วว่าเพราะว่าเราไม่ใช่แค่คนขายพันไม้นะครับ งานผมเยอะมากหลายส่วนมากหลายภาคมากนะครับ เห็นเราขายต้นไม้นะครับ งานเรามีหลายทีมหลายภาคส่วนมากนะที่ จะให้แบบเรียกว่าต้นพันธุ์ทุเรียนเนี่ยก่อนถึงมือเพื่อนสมาชิกเนี่ยนะ ผมบอกแล้วว่าลุงหมูต้นพันไม้เนี่ยเราเป็นอุตสาหกรรมการเลี้ยงต้นพันธุ์ทุเรียนเลยนะไม่ใช่ปลำพันไม้ขายกันเฉยๆนะครับเป็นอุตสาหกรรม แบบ จริงจัง มาตรฐานตามสไตล์ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เลยนะการออกแบบผมบอกแล้วการออกแบบแม้กระทั่งปลำนะครับเราออกแบบมาตรฐานเลยนะเพราะเพื่อ เอาพุตเพื่อต้นพันธุ์ที่ดี นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เพื่อนสมาชิกจะได้รับเนี่ยมันนอกจากได้ต้นพันธุ์แล้วนะคุยกันรู้เรื่องทุกเรื่องนะมาคุยกับผมเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นใส่ปุ๋ยพ่นยา วางระบบน้ำคุยกันรู้เรื่องทุกเรื่องนะ คุยกันได้หมดนะครับ แล้วผมมียอดฝีมือ ทำงานกับผมเยอะนะครับ คุยกับพี่เขาหน่อยหนึ่ง ให้เขาสวัสดีนิดนึง สวัสดีนิดนึง
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างทำงานผมมานานมากแล้ว
<laughs>
เป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็เลยๆครับผม <laughs> ครับผม
เรื่อยๆนะ ก็เดี๋ยววันนี้เสร็จก็เดี๋ยวมีเขาแก่อีกแล้ว
ครับผม
นาน
<laughs>
เป็นไงบ้างยากไหมพี่ตรงนี้
ไม่ยากฮะก็ ชิวๆอยู่ <laughs> ครับผม
เดี๋ยวชิวอยู่นะนี่ โอเคขอบคุณมากครับพี่
ครับผม
นี่ดูเขาครับผม ไปแล้วครับอย่างนี้ จบแล้วล่ะเดี๋ยว พอดีเดี๋ยวผมจะไปข้างนอกนะครับผมจะไปข้างนอก มีงานอื่นด้วยนะครับมีงานอื่นด้วยนะครับก็วันนี้ถ่ายบรรยากาศการทำงานของภาคส่วนนี้ให้ดู ยังไม่รวมกับการทำงานของทีมอื่นนะครับผม มีคนทำงานหลายทีมนะครับหลายทีมแบ่งงานกันอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีม back office ไม่ว่าจะทีมหน้างานไม่ว่าจะเป็นทีมปฏิบัติการ ไม่ว่าจะเป็นทีมช่างทีมแมคโครนะครับมีหลายทีมในการทำงานนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีอีกหลายแปลงที่เราจะขึ้น ที่สาขา2เนี่ยที่ กำลังขึ้นปลำอย่างนี้เหมือนกันแต่เป็นอีกทรงหนึ่งครับเป็นอีกทรงหนึ่งเดี๋ยวมีโอกาสเนี่ยผมจะถ่ายคลิปวิดีโอหรือไลฟ์สดให้ทุกท่านดูปีที่หนึ่งที่เราปักเสาด้วยเสาไฟฟ้านะครับแต่เสาอีกแบบปักอีกทรงหนึ่งนะ แล้วเดี๋ยวขึงเสร็จอะไรเสร็จขึงสแลนเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศตรงนั้นอีกที่หนึ่งนะครับก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เรากำลังขึ้นแปลงนะครับสำหรับ ปีนี้ แค่ปีนี้นะ เดี๋ยวปีหน้าจริงๆเราจะมีโครงการอีกขึ้นอีก15ไร่อันนั้นจะชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ สำหรับเลี้ยงปิดแล้วเพื่อจะจำหน่ายให้กับเพื่อนสมาชิกที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าคนที่สนใจอยากจะซื้อด้วยนะ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ดูไลฟ์นี้นะครับเพราะว่าเราไม่ใช่แค่คนขายพันไม้ครับผมสวัสดีครับ